สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ ตอนนี้เป็นตอนเช้าของวันศุกร์ค่ะ เมื่อกี้ไปดูอุณหภูมิหนาวเย็นมาก อยู่ที่ประมาณ 1-2 องศาเท่านั้นเองค่ะ เดินออกไปที่โรงนา พอเห็นน้องแกะที่มีลูก แม่แกะที่มีลูกสองตัวขาวกับดำ ปรากฏว่ามีแต่ตัวดำเดินออกมา ป้าอ้อยก็เลยแวะเข้าไปดูน้องแกะตัวขาวเธอน่าจะไม่สบายและเธอก็อาจจะไม่รอดค่ะ แล้วก็เลยกลับมานั่งตรงนี้แหละ อยากจะเอาบทความของคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมที่ได้ไปเลือกสรรมาไว้ มาอ่านให้กับทุกท่านได้รับฟังค่ะ วันนี้เธอก็กล่าวถึงผู้หญิงอีกเช่นเคยค่ะ เธอกล่าวว่าต่อให้รักแค่ไหน ผู้ชายก็ไม่สามารถใช้ชีวิตอยู่ด้วยได้ ผู้หญิงเหล่านั้นก็คือหนึ่งและผู้หญิงที่มีพลังลบ ติดลบ พูดลบ ปากเสีย แซะ กระแนะกระแหน เนี่ยแหละค่ะ คือส่วนหนึ่งที่ป้าอ้อยกับป้าโอ๊ตก็คอยบอกว่าให้คิดบวกเข้าไว้ เวลาที่เราคิดบวกเราก็จะพูดบวกค่ะ ขอเสริมหน่อยนะ <laughs> แล้วก็ข้อ 2 ผู้หญิงที่ทำตัวเป็นภาระทั้งการเงินชีวิตการกระทำ คำว่าภาระนี้รวมไปถึงภาระทางใจด้วยเช่นกัน ข้อ 3 ผู้หญิงที่เห็นแก่ตัว ได้เอาเสียไม่ยอม เห็นแค่ตัวเอง เอาตัวเองเป็นที่ตั้ง คิดถึงแต่ตอนตัวเองเสีย ไม่คิดถึงตอนที่ได้จากผู้ชายมา ข้อ 4 ไม่ชัดเจน ไม่ได้มีเราคนเดียว อันเนี้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายเธอบอก ข้อนี้ยอมรับว่าผู้ชายบางคนก็เห็นแก่ตัวเช่นกัน ข้อ 5 ใช้เงินเป็นอย่างเดียว ไม่คิดช่วยหาช่วยทำเรื่องทำมาหากิน ไม่สนใจ วันวันหนึ่งเอาแต่ไถโทรศัพท์นะคะ เลือกแต่ของที่จะไปช้อปปิ้ง ข้อ 6 ชอบเรื่องของชาวบ้านค่ะ วันวันดูแต่เรื่องไร้สาระ สนใจใส่ใจแต่ชีวิตคนอื่นทั้งๆที่ชีวิตตัวเองก็ยังเอาไม่รอดเลยค่ะ ข้อ 7 ไม่สนับสนุนสามีหรือไม่ค่อยเป็นหลังบ้านที่ดี เวลาที่จะทำมาหากินไม่ให้การสนับสนุน ข้อ 8 ติดยาติดการพนันติดเที่ยวงมงายกับเรื่องไสยศาสตร์ อันนี้รักแค่ไหนต้องแยกทาง เพราะถือเป็นคนขาดสติ ไม่มีสติแล้วจะรักเราได้ไงเนาะ ข้อ 9 บั่นทอนกำลังใจเหยียบย่ำซ้ำเติม เวลาที่ล้ม เรื่องของเวลาจะทำมาหากินก็ไม่ให้กำลังใจกันและกัน ข้อ 10 ค่ะ สวยแต่ไม่มีสมอง คิดอะไรไม่ได้ แยกไม่ได้ว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรที่ควรทำ ทำผิด คิดผิดก็ยังบอกว่าตัวกูถูก <laughs> ผมจะบอกในมุมของผู้ชายให้นะ โดยเฉพาะผู้ชายที่ทำงานเก่งๆ ที่เขาประสบความสำเร็จหาเงินเก่งๆ เขาจะไม่เอาผู้หญิงพวกนี้มาเป็นแม่ของลูกเขาแน่นอน สวยแค่ไหน เก่งแค่ไหนก็ไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้ แน่นอนละไม่ใช่แค่ผู้ชายที่คิดแบบนี้ ผู้หญิงดีๆ เขาก็คิดแบบนี้เหมือนกัน เขาไม่เอาผู้ชายประเภทที่กล่าวมา ใครจะอยากได้คู่ชีวิตที่อยู่แล้วเหนื่อยเหนื่อยทุกข์หัวใจไม่มีความสุข แถมยังถ่วงความเจริญอีกด้วย ผู้หญิงก็ไม่อยากได้ผัวแบบนี้เหมือนกันค่ะ และผมก็จะบอกเป็นแนวทางนะจากประสบการณ์นะครับ ผู้ชายที่สำเร็จได้เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการผู้หญิงที่เลิศเรออะไรนักหนาหรอก เงินของเขาเขาก็หาเองได้ เขาเก่งพอ เขาสร้างเองได้ ชีวิตเขาทรัพย์สินเขาเขายกให้ได้ทั้งหมด เขาขอแค่ความสบายใจอุ่นใจ ขอแค่มีที่พักใจ เขาเหนื่อยกลับมาจากข้างนอกแล้ว ต้องเพื่อไปฝ่าฟันอุปสรรคใดๆแล้ว ก็เพียงพอแล้วที่จะต้องมาเจอปัญหาที่บ้านอีก ไม่สังเกตเหรอ พวกเศรษฐีดาราคนดังเนี่ยเขาหาผู้หญิงสวยๆมาอยู่ด้วย มาควงเท่าไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ก็ได้ และกี่คนก็ได้ ทำไมเมียที่อ้วนแก่ไม่ดังไม่มีชื่อเสียงไม่รวย แต่เขาก็อยู่ด้วยนะ เขาแต่งงานด้วย แล้วก็มีลูกสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องชีวิต ถ้าลองไม่สบายใจนะ ดีแค่ไหนก็ไม่อยู่ด้วย ชีวิตคู่ก็เหมือนกัน สวยแต่อยู่ด้วยแล้วทุกข์ใจร้อนใจก็ไม่อยู่ไม่เอาเหมือนกันครับ ถึงไม่หล่อก็มีสิทธิ์เลือก สิริทัศน์สมเสงี่ยม นั่นแหละเขาแหละ คุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมเนี่ยเขาไม่หล่อหรอก แต่เขาไม่ได้ขี้เหร่นะ แล้วเขาเขียนบทความมา เขาก็เล่าเนาะ เขามีแฟนมากี่คน มีผู้หญิงมากี่คน เพราะฉะนั้นเนี่ย จากประสบการณ์ที่เขาได้ผ่านมาเนี่ย เขาก็นำมาเขียนมาบอก เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ได้เข้ามาอ่าน เข้ามาเจอ แล้วนำไปปฏิบัตินะ สิ่งที่เขาเขียนเนี่ย คุณว่าจริงไหม คอมเมนต์มาให้ฟังหน่อยนะ ความสุขของคนทำ YouTube เนี่ยก็คือได้อ่านคอมเมนต์ของทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมและรับฟัง สำหรับวันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างมากที่แวะเข้ามารับฟัง และเอากำลังใจมาฝากกัน ใครฟังจนจบก็จะได้ประโยชน์ไป 100% แล้วเราจะเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ ดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองนะ แล้วถ้าเป็นผู้หญิงนะ ก็ไปอ่านอีกทีนึง แล้วจะได้รู้ว่าตัวเราควรจะทำอย่างไร แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย.